บางแสนวันนี้ผมจะพาไปเดินที่ถนนคนเดินบางแสนนะครับ มีทุกอย่างนะครับตั้งแต่สากกระเบือยันใบกระท่อม โอ้โห เรียกได้ว่าอินเทรนด์น่าดู เป็นวันแรกนะครับหลังจากปิดช่วงโควิดนะครับปิดมาตั้งนานนะครับเงียบเหงาซบเซาเป็นเวลานานเลย วันนี้ถือว่ากลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจมานะครับเดินผ่านมานะครับพอดีเห็นพ่อค้าแม่ค้ากำลังตั้งของอยู่ ก็เลยแวะมาเดินให้ดูภาพรวมของร้านค้าก่อนนะครับตอนนี้คือตั้งยังไม่เสร็จเลยครับพ่อค้าแม่ค้ากำลังขนของลงมา แต่ว่าก็เริ่มมีข้าวของเยอะแล้วนะครับเนี่ยก็ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ ครับผมในระหว่างที่เดินไปเดี๋ยวผมจะเล่าแนวคิดนะครับของถนนคนเดินบางแสนนะครับก็เกิดจากคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับที่มีความต้องการที่จะพัฒนาเทศบาลเมืองแสนสุข และการใช้พื้นที่ใช้สอยให้สอดคล้องกับวิถีชุมชนนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนส่งเสริม และเปิดโอกาสให้ประชาชนที่มีรายได้น้อยระหว่างว่างงาน มีงานทำและมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับสอดแทรกกิจกรรมให้กับเยาวชนในท้องถิ่นนะครับส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นนะครับสร้างชุมชนให้มีชีวิตชีวาและที่สำคัญนะครับคือการส่งเสริมการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆที่มาบางแสนนะครับก็จะไปเที่ยวที่หาดบางแสนใช่ไหมครับเที่ยวที่หาดบางแสนจนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเล่นน้ำเล่นอะไรแล้วก็ตอนเย็นนะครับก็เลยจากหาดบางแสนมานะครับทางแหลมแท่นที่จะไปเขาสามมุกนะครับก็จะเจอถนนคนเดินบางแสนนี่แหละครับจากแนวความคิดของผู้บริหารเทศบาลนะครับจึงเป็นเหตุจูงใจให้กลุ่มของผู้บริหารถนนคนเดินบางแสน ซึ่งแต่ละท่านก็จะมีความชำนาญในการจัดตลาดนะครับจัดงานโฆษณาและงานประชาสัมพันธ์มารวมตัวกันเพื่อจัดโครงการถนนคนเดินบางแสนนะครับเพื่อทำให้ชุมชนมีชีวิตชีวาและให้ผู้มาเยือนเกิดความประทับใจนะครับมีกิจกรรมยามเย็นเมื่อเดินเล่นชายหาดและมีส่วนร่วมในการส่งเสริมกิจกรรมเยาวชนจึงรวมตัวกันเพื่อจัดตั้งบริษัทถนนคนเดินจำกัดนะครับเพื่อจะได้ดำเนินการตามเป้าหมายของเทศบาลเมืองแสนสุขที่จะสร้างถนนคนเดินบางแสน
จะถูก พอเข้าร้อน
ช่วงเย็นๆนะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับแต่ว่าผมเดินยังไม่ถึงช่วงเย็นนะครับตอนนี้ก็คือมาหาซื้ออาหารสดมาหาซื้อผักไว้ไว้ทำอาหารนะครับก็เลยแวะมาให้ดูก่อนนะครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเดินตอนเย็นให้ดูอีกทีนึงแต่ว่าที่นี่บรรยากาศดีมากนะครับผมว่าช่วงที่ติดกับทะเลนี่สามารถซื้อข้าวซื้อของอะไรไปนั่งกินดูวิวทะเลตอนเย็นๆนี่สุดยอดเลยทีเดียวก็ตอนนี้มันแดดร้อนอยู่แต่ช่วงเย็นนี่แดดจะไม่ร้อนนะครับอ่าก็ดูบรรยากาศกันไปพลางๆนะครับ
ใจจะ ซื้อเครื่อง
เอาละครับไปเดินดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะครับผมจะไม่บรรยายอะไรต่อนะครับแต่ว่าใครที่สนใจอยากซื้อใบกระท่อมแล้วก็สคริปต์ไปเลยครับช่วงที่ประมาณแปดนาทีครึ่งนะครับเอาละครับไปดูกันต่อเลยครับ
รับสองครึ่งสามครึ่งรับหมดแน่ เอากี่
คิดถึงคนแถวนี้
มันนี่แหละ
นานแล้วจะมา
ตั้งทันตั้งทัน
เลยร้าน